รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีสาวกนะคะ สาวกไม้นะ มาค่ะ มาเจอกับซ้อแมวคนเดียวคนเดิมนะคะ รอบนี้เป็นไง เลือกไม้กันก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่เลือกไม้เลือกโต๊ะนะคะ เลือกโต๊ะกันก่อนไหม จะทำอะไรจะลงอะไรนะ จากที่ดูดูมาแล้วนะคะ จากที่ดูดูมาแล้ว ห้อง5สวยสุด น่าเล่นสุด เพราะว่ามันเป็นไม้ ไม้แบบเนี้ยเนี่ยดูเห็นไหม เห็นไหมเป็นไม้แบบเนี้ย ไปเริ่มแล้วกัน อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะคะ อย่าให้มันเสียเวลานะ อย่าให้มันเสียเวลาไป เริ่มแรกเลยนะคะ ลงแดงไปก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นไม้ขั้น แล้วก็มันเปิดใหม่ด้วยนะ มันน่าจะได้แบบอะไรกลับมา สิ่งที่ไม่ทิ้งเลยคือเสมอนะคะ ไปค่ะ รอลุ้นเลย เล่นไม่ยากนะคะ เล่นไม่ยาก อีกไม้หนึ่งเป็นไง ออกแดง ได้มา1,100นะคะ แดกเสมอไปไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นดูจากไม้ดูจากอะไรก่อนนะ ว่ามันจะเข้าไหม รอบนี้ ขอตามแล้วกัน ขอตามแดงเหมือนเดิมนะคะ ไปคู่ด้วย ก็ลงดูก่อนไหมล่ะ ลองดูไปก่อนนะ เต้นแบบ โอ้โห โอ้โห สายหัวเลย หุ่นมันนี่เพียวเหลือเกินนะ <laughs> หุ่นนี่เพียวเหลือเกิน ลงมา ลงมา รอบนี้ได้มาอีก1,100นะคะ รอบต่อไปนี่ต้องคิดแล้วนะ ต้องคิดดีๆแล้ว แม่ เอาไง เอาไง เอา ตามไหม อีกสักที คู่ด้วย ลงไปคู่ด้วย เดี๋ยวถ้ามันออกมานี่แล้วแบบ เสียดายอ่ะ ภาวนานะคะ น่าจะยาวแหละ ยิงยาว ใบแรก โอ้โห แทบสุดเลยกู สุดจริง ว่าแล้วสุดจริงนะ ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้เราได้มา2ไม้แล้วนะ ขออีกสักไม้หนึ่ง รอบนี้ลงอะไรอะ ลงเสมอก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันดูแล้วมันน่าจะออกนะคะ น้ำเงิน มือหนักไง 1,400 ไปเลย ลง 1,400 ไปเลยนะ มันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแล้วแต่ทนไหว มาค่ะ คือแบบกลัวไพ่ใบแรกมากเอาจริง แต่แบบใบแรกไม่เท่าใบหลังที่จะตามมานะ 9แล้ว มับเขาให้ดอกนี้ ใบนี้เป็นไง สวยๆเลยนะคะ เสมอนะคะ ถ้ารอบนี้นะคะ ได้มา 3,200 อ่ะ หลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วนะ ไปขออีกสักไม้นะคะ ขออีกสักไม้นะ อีกสักไม้นี่คือแบบ ถ้าไม้นี้ได้นี่คือพอเลย ไปค่ะ ลงตามแดงไปเลยนะคะ เพราะมันเป็นขั้นกลางแบบนี้นะ รอบนี้ลง 2,000 ยืนยัน เมื่อกี้นะคะ ลงคู่ เอ้า แม่งกดไม่ติดว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบนี้ขอได้ขอให้โดน อีกสักทีแถมให้ โอ้โห นึกว่าเป็นคู่นะ รอบนี้นะคะ ได้แดงมาอีกนะคะ 3,900 นะ โอ้โห ดีไป 8,000 ละ ไปค่ะ ไม้นี้ขอไปก่อนนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ คลิกไปที่ ลิงก์ด้านล่างเลยได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนะ บ๊ายบาย